สวัสดีค่ะ สวัสดีลุงป้านะอาทุกท่านนะคะ วันนี้ปูก็มาจัดโปรจัดเซต ให้ลุงป้านะอาอีกแล้วนะคะหนึ่งเซตจะมีอยู่สามต้นนะคะหนึ่งเซตจะมีอยู่สามต้น เซตละสามร้อยห้าสิบบาท รวมส่งทั้งแบบโอนและแบบปลายทางนะคะ จัดส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ มาดูเซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่งต้นที่หนึ่งจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วหน้าชมพู ต้นโตแบบนี้แล้วนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ต้นที่สองจะเป็นแววมยุรานะคะ แววมยุรากัดสีสวยๆแบบนี้แล้วเนาะ ต้นโตแล้วนะคะเอาอัพกระถางได้แล้วนะคะ ต้นที่สามจะเป็นสมใจปองนะคะ สมใจปองติดด่างมาแบบนี้นะคะ ไซส์ก็จะประมาณนี้เนาะ เซตที่หนึ่งนะคะ เซตที่หนึ่ง นี่นะคะ อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่ห้านะคะ ถ้าโทรมาสั่งซื้อหรือจับจองก็บอกเป็นเซตที่ห้านะคะ เอ้ย เป็น อี พี ที่ห้าเนาะ มาเซตที่สองค่ะ เซตที่สองต้นที่หนึ่ง จะเป็นนพเก้านะคะ ด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ใบใหม่ก็ด่างแล้วนะคะ นี่ ต้นที่สองจะเป็นศิลาเพชรนะคะ ศิลาเพชรก็นี่ค่ะ สวยมากเลยนะคะ ดูกระดูกชัดมาก สีแดงสวยมากนะคะ ต้นก็โตแล้วเนาะ ขึ้นกระถางหกได้แล้วนะคะ ต้นที่สอง ต้นที่สามจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ชมพูทวีปป้ายสวยๆทุกใบแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ เซตที่สองนะคะ เซตที่สอง ต่อไปมาเซตที่สามนะคะ เซตที่สามกระถางที่หนึ่งก็จะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ ต้นที่สองจะเป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่หน้าแดงเนาะ ต้นโตแล้วนะคะ นี่นะคะ ต้นที่สามจะเป็นสมใจปองนะคะ สมใจปอง ไซส์ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เซตที่สองเอ้ย เซตที่สามค่ะ เซตที่สาม ต่อไปเป็นเซตที่สี่นะคะ เซตที่สี่ ต้นที่หนึ่งจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายทุกใบเนาะ ต้นโตแล้วนะคะ นี่นะคะ กระถางที่สองจะเป็นธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วหน้าชมพูเนาะ นี่นะคะ เขาจะมีหลายหน้านะคะ ธาตุบางแก้วเนาะ กระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเทพดารานะคะ เทพดารา เซตที่สี่นะคะเซตที่สี่ มาเซตต่อไปนะคะเซตที่ห้านะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็น สมใจปองนะคะสมใจปองใบล่างติดด่างมาแบบนี้นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะสมใจปอง กระถางที่สองจะเป็นวังทองนะคะวังทองต้นใหญ่มากนะคะ นี่นะคะเอาไปขึ้นกระถางแปดได้แล้วนะคะ วังทองนะคะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็น อสงไขยนะคะอสงไขยไม้แยกหน่อนะคะอสงไขยกระถางที่สามนะคะ นี่นะคะ เซตที่ห้านะคะเซตที่ห้า เซตต่อไปนะคะเซตที่หกนะคะเซตที่หกต้นที่หนึ่งจะเป็นนารีบูรพานะคะ นารีบูรพานะคะต้นใหญ่นะคะ กระถางที่สองจะเป็นเจ้าสัวนะคะเจ้าสัวกระถางนี้จะมีสองต้นในกระถางนะคะ เจ้าสัวนะคะ จะมีสองต้นในกระถางนะคะ ต้นที่สามจะเป็นศิลาเพชรนะคะ นี่นะคะ ต้นใหญ่สวยมากนะคะนี่ เซตที่หกนะคะเซตที่หก ต่อไปเป็นเซตที่เจ็ดค่ะเซตที่เจ็ด กระถางที่หนึ่งจะเป็นงามวงวานนะคะงามวงวานนะคะ ต้นไซส์ประมาณนี้เนาะกระถางที่หนึ่งนะคะงามวงวาน กระถางที่สองจะเป็นชมพูทวีปนะคะป้ายสวยทุกใบนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้เนาะ ชมพูทวีปค่ะ กระถางที่สามจะเป็นสยามเพร์ลนะคะสยามเพร์ล ไม้ด่างใบกลมอีกตัวที่น่าเก็บเนาะกระถางที่สามนะคะ เซตที่เจ็ดนะคะเซตที่เจ็ด ต่อไปเป็นเซตที่แปดนะคะเซตที่แปดกระถางที่หนึ่งจะเป็นหนึ่งตะวันพันดาวนะคะหนึ่งตะวันพันดาวไซส์ประมาณนี้เนาะ หนึ่งตะวันพันดาว กระถางที่สองจะเป็นนพเก้านะคะ นพเก้าด่างสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะไซส์ประมาณนี้ กระถางที่สามจะเป็น ทวาทศมาศนะคะทวาทศมาศ ไซส์ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ เซตที่แปดนะคะเซตที่แปด ต่อไปเป็นเซตที่เก้านะคะเซตที่เก้า กระถางที่หนึ่งจะเป็นหงดารุณนะคะหงดารุณ ไซส์ใหญ่แล้วนะคะกัดสีแล้วเนาะ กระถางที่หนึ่งหงดารุณค่ะ กระถางที่สองจะเป็นชมพูทวีปนะคะ ป้ายทุกใบนะคะชมพูทวีป กระถางที่สามจะเป็นงามวงวานนะคะ งามวงวานไซส์ประมาณนี้เลย เซตละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ อันนี้เซตที่เก้าเนาะต่อไปมาเซตที่สิบค่ะเซตที่สิบกระถางที่หนึ่งจะเป็นสุดรักนะคะ สุดรักนะคะกระถางที่หนึ่ง นี่นะคะสุดรัก กระถางที่สองจะเป็นบางใหญ่หน้าแดงนะคะ บางใหญ่หน้าแดงนะคะไซส์ใหญ่แล้วนะคะ นี่นะคะกระถางที่สอง กระถางที่สามจะเป็นเจ้าเวียงพิงนะคะเจ้าเวียงพิง เป็นไม้ด่างนะคะ นี่นะคะเจ้าเวียงพิง ไซส์ประมาณนี้เนาะ เซตที่สิบนะคะเซตที่สิบ หนึ่งถึงสิบเซตละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ มาดูเซตที่สิบเอ็ดนะคะเซตที่สิบเอ็ด จะเป็นเซตพิเศษเนาะ กระถางที่หนึ่งเจ้าปอแก้วนะคะ ล้นกระถางมาเนาะ เอาไปอัพกระถางนะคะด่างแล้วนะคะ เจ้าปอแก้ว กระถางที่สองจะเป็นเมืองเกาะเกตเจนสองนะคะ ด่างเหลืองแล้วนะคะสวยค่ะ นี่นะคะ เมืองเกาะเกต กระถางที่สามจะเป็น ราชาวดีนะคะ ราชาวดีด่างแล้วนะคะ เซตพิเศษเซตนี้ปูให้ที่หกร้อยแปดสิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ เซตที่สิบเอ็ดนะคะ มาเซตสุดท้ายของคลิปวันนี้นะคะเซตที่สิบสองนะคะเป็นเซตพิเศษอีกหนึ่งเซตนะคะ เซตนี้ก็มีสามกระถางนะคะกระถางที่หนึ่งจะเป็นหลงลับแลนะคะหลงลับแลไม้ป้ายชมพูนะคะนี่นะคะ ใบใหม่เนาะ ฮาร์ปเลยนะคะไม่ใช่ใบใหม่ใบรองนะคะ ฮาร์ปเลยนะคะ หลงลับแลนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวปูขึ้นต้นแม่ให้ดูเนาะค่ะยังไม่เคยเห็นนะคะ กระถางที่หนึ่ง หลงลับแล กระถางที่สองเจ้าปอแก้วนะคะเจ้าปอแก้วด่างสวยแล้วนะคะ ต้นโตล้นกระถางแล้วนะคะเอาไปเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะเนาะ กระถางที่สามจะเป็นปู่โสมนะคะ กัดสีสวยมากเลยนะคะเป็นไม้แยกหน่อนะคะไซส์เขาอาจจะเล็กแต่ว่ากัดสีตั้งแต่เด็กเลยนะคะปู่โสมนะคะ เซตพิเศษเซตที่สิบสองนี้ปูแบ่งให้ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมส่งทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ สำหรับวันนี้ปูก็มีไม้มาแบ่งปันประมาณนี้นะคะ ฝากลุงป้าน้าอากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เพจและช่อง YouTube ของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ